รัก ให้กินข้าวกันก่อน เอาใหม่ ทดสอบ ทดสอบนะ ทดสอบ ทดสอบช้าๆ ก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนรัก วันนี้เรามาร้องเพลงรัก เพื่อให้โลกประจักษ์ ความรักนั้นมันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร ขอเพียงให้เพื่อนเรารัก เดี๋ยว แนะนำก่อนคนนี้เปล่า สบายจริง พร้อม เพื่อนเพื่อนเพื่อนรัก วันนี้เรามาร้องเพลงรัก เพื่อให้โลกประจักษ์ ความรักนั้นมันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร ขอเพียงให้เพื่อนเรารักกัน พร้อม สาม สี่ จิ้งจกแอบอยู่ข้างฝา แมลงบินมาแลบลิ้นแผล็บแผล็บ แผล็บซ้าย แผล็บขวา แผล็บบน แผล็บล่าง ก็แผล็บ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  ก็แผล็บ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  เอาไว้นะ แถวไหนขาดออกมา ต้องสามัคคีแล้วนะ แถวไหนขาดรับผิดชอบทั้งแถวนะ พร้อม สาม พอบอกตบมือก็ตบ ตบปั๊บแล้วก็ไปจับเสื้อเหมือนเดิมนะ ตบแล้วก็ไปจับเหมือนเดิมนะ ตบ สาม สี่ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ กระโดดข้างหน้าห้าที แล้วกลับลงไปที่เดิม ขยับไปทางซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายทางไหนมาเลย กลุ่มไหนผิด กลุ่มไหนผิด ซ้าย ซ้าย ไปทำไมทางโน้น ตอนนี้มันทางขวา ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ กระโดดข้างหน้าห้าที แล้วกลับลงไปที่เดิม